ครับวันนี้รายการโฟมหกสี่นะครับ ก็ วันนี้จะเป็น อี พี ขนลุกเลยนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ ที่โฟมหกสี่เนี่ยเจอมากับตัวเองเลยนะครับ ขอนะใครที่ไม่มีความเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ หรือว่าเชื่อก็โอเค แต่ถ้าไม่เชื่อ ก็พิ วิจารณญาณนะครับ ใช้ วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับ <coughs> เหตุการณ์นี้นะครับ ผมขอเอาตัวผมเนี่ยย้อนกลับไปตอนอายุประมาณ เจ็ดแปด เนี่ยนะครับ เจ็ดแปดเก้าขวบเลยครับ ตอนที่กำลังแบบเด็กๆเลยเด็กน้อย แต่ความจำเนี่ยมันจำได้ตอนช่วงนั้นที่ผมมาเจอ ย้อนกลับไป ขอเป็นคืนนั้นเลยนะครับ คืนนั้นเนี่ย อยู่ที่เมืองกาญนะครับ บ้านผมซึ่งก็ยังอยู่ตอนนี้นะครับ หลังนั้นหลังเดิมก็ตอนนั้นเนี่ย เป็นณเวลาประมาณเกือบห้าทุ่มเกือบเกือบเที่ยงคืนห้าทุ่มกึ่งกึ่งเที่ยงคืนดึกแล้ว นะครับ เพราะบ้านผมเนี่ยจะเป็นริมน้ำ ริมน้ำ นะครับ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ย คือคนไม่ได้มานั่งนะครับ เหมือน ปัจจุบันนะครับ แต่ตอนตอนนั้นคือมันมันมืดนะครับ มันมืด มันก็มีพอมีแสงบ้างอะไรบ้างแต่ ยังไม่ถึงว่าคนที่นั่งบ่อยนะครับ นั่งกินบ่อยก็มีแต่พวก พ่อผมอะไรเงี้ยที่กินเขากินเบียร์อะไรกันเงี้ยครับสังสรรค์ก็แล้วแต่คนนะครับที่เข้ามาเป็นกลุ่มๆแต่ในคืนนั้นไม่มี ในคืนนั้นไม่มีนะครับ เงียบมาก ตอนนั้นผมกำลังอยู่ที่ห้อง เล่นในห้องนะครับ กับแม่แล้วก็น้องผมคนเล็กน้องสาวผม ป้าผมเนี่ยก็คือพ่อผมเนี่ยไปทำธุระที่กรุงเทพนะครับกทมตอนนั้น ผมก็เล่นแมคโครที่ผมจำได้นะ ผมเล่นอะไรสักอย่างของเล่นผมอะของแมคโครแมคโครเพราะมันก็ดีดๆยังไม่หลับไม่นอนปั๊บ มีเสียงปริศนาขึ้นมา ดังลั่นเลย แก๊ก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  ลุกอ่าเสียงเป็นแม่กุญแจสิแม่กุญแจเนี่ยกระทบกับประตูเหล็ก นะครับเสียงมันแบบมันอย่างนั้นเลยอ่ะ เราก็ได้ยินกันสามคน ผมน้องผมแม่ผม เอ๊ะแม่ผมเอ๊ะ ใครมาเรียก ป๊าก็ไม่อยู่ด้วย ก็ก็กลัว <coughs> ก็กลัว แต่ แม่ผมก็ถาม คุยกับผมอยู่ ให้ผมออกไป ผมก็ยังไม่ออกไป แต่ด้วยความเป็นเด็กนะ ตอนนั้น ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะ ถึงเรื่องผีเรื่องวิญญาณนะ แต่ผมกลัวอยู่แล้ว กลัวความมืดเฉยๆ มีความมืด รู้สึกว่ากลัวความมืดเฉยๆ แต่เรื่องพงเรื่องผีเราก็ยังไม่ได้คิดถึงอ่ะ แล้วแม่ก็บอก เฮ้ยโจรหรือเปล่า ใครมาเรียกหรือเปล่าวะ ไปไปดูดิ ใครมาเรียก ใครมาขอเรียก เสียงปริศนาเนี่ยก็ยังแม่กุญแจแก๊ก แก๊ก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  คือกระทบกับเสียงเหล็กลั่นเลย ลั่นเลยนะครับ แต่ก็แปลก อาม่าผมอะไรนะ ที่อยู่ บ้าน หลังนั้นน่ะ ก็ไม่ได้มีใครออกมา และไม่มีใครออกมาเลย แต่เสียงลั่นมาก ผมเนี่ยด้วยความเกิดความรำคาญแม่ผม พอแม่ผมไม่ไม่กล้าออกไป ผมก็เลยเดินออกไป เปิดประตู ปุ๊บ พอประตูลูกเป็นประตูลูกบิดนะครับ ลูกบิดปุ๊บ แต๊กแต๊กแต๊กเดินออกไป ไปถึงห้องโถง ปั๊บผ่านประตูแรก เพราะจะมีสองประตู ประตูแรกแล้วเป็น อีกประตูหนึ่งประตูต้นเหตุต้นเสียง เปิด ปั๊บ ประตูแรกปุ๊บทะลุประตูนั้นไปเป็นประตู ที่มีเสียงปริศนาแล้วเข้าไปปุ๊บ หลังจากนั้น ผมก็ ถ้าณตอนนี้ที่ผมเล่านะ ผมก็ช็อกสำหรับผมช็อก แต่ตอนนั้นผมก็ยังด้วยความเป็นเด็กมันไม่ช็อก สิ่งที่ผมเห็นใน ในดวงตาผมนะครับ ตาผมสาดไป เสียงนั้นน่ะ มีอยู่ไม่หยุดยังอยู่ที่หูผม แต่ตาผมเนี่ยมองที่เสียงต้นต้นตอนั้น แม่กุญแจ มันลอยได้และกระแทกกับประตูเหล็กผม นะครับ แก๊ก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 คือเสียงมันมันลั่นนะครับ มันแรงมันลั่นมาก <coughs> ผมก็ด้วยความอึ้งมากๆนะครับ แต่ณตอนเด็กตอนนั้นนะผมก็ยังงงว่าผมไม่ช็อกนะ ผมไม่ได้ช็อกนะ แต่ถ้าตอนที่ผมเจอตอนเนี้ย ผมน่าจะช็อกนะไปแล้วนะ ก็เสียงมันก็มันก็ดังก้องหูผมเลยแก๊ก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 แต่ภาพที่เห็นตรงหน้าผมเนี่ย แม่กุญแจ กระทบกับประตูเหล็ก ซึ่งประตูเหล็กตอนเนี้ยก็ยังอยู่นะ ณ ปัจจุบันยังอยู่นะครับ ผมก็ผมก็ดูไป แต่ ตาผมเนี่ย ก็เหมือนเขาเรียกอะไรกระพริบตาปุ๊บปุ๊บแล้วก็สาดตาไปดูข้างนอก ดูไอ้ต้นตอเสียงละ ก็ยัง ก็ยังลอยนะครับ คือลอยจริงๆนะครับ อันนี้คือลอยจริงๆนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ผมก็ ต้องบอกว่าเหลือเชื่อเหมือนกันนะ เหลือเชื่อมากๆ แต่แต่ตัวผมเนี่ย ผมเจอมาแบบนี้แบบนี้จริงๆนะครับ ผมก็สาดตาไปดูริมน้ำนะครับเพราะบ้านผมเนี่ยจะตรงข้ามริมน้ำเลยมีที่นั่ง ข้างหน้าผมปุ๊บไม่มี แต่ ผมก็ได้ไป ทางฝั่งขวา มีอีกล็อกหนึ่ง ผมเห็น ผู้หญิง นะครับ ผม ปะบ่า และ หน้าม้านิดๆบ๊อบๆนะครับ แต่ก้มหน้า ไม่เท่าไหร่ไม่ก้มไม่ไม่เชิงก้มหน้ามากแต่ไม่เห็นหน้าเขา เท่าไหร่แต่จำผมจำอะไรได้หมด รูปทรง นะครับสันฐาน ทันใดนั้นผมก็กระพริบตาเหมือนเขาเรียกเหมือนกระพริบตาเหมือนเขาเรียกถ้ามาณปัจจุบันเนี่ยก็คือคำว่าวาร์ปปะเออวาร์ปอะ ผมกระพริบตาแป๊บเดียว ผู้หญิงหญิงสาวคนนั้นอะเหมือนเขา เหมือนเขาเลื่อนไปอีกวาร์ปหนึ่งคือ เหมือนเลื่อนเองอะครับ อยู่จุดนี้ใกล้ๆกับ อีตรงต้นเข็มนะครับต้นเข็มอยู่อยู่เหมือนอยู่ตรงนั้นอะแล้วเหมือนเลื่อนนั่งตรงนี้ และกระพริบตาทันใดนั้น หญิงสาวคนนั้นอะหายไป กับตาผมเลยหายไปเลยนะครับ และ <coughs> ผมเนี่ยรู้สึกว่าจับเขาเรียกอะไรจับเรดาร์จับรัศมีได้นะรู้สึกว่าผมขนลุกซู่มากๆขนลุกเลยนะณตอนนั้นรู้สึกว่าขนลุกมากเลยตอนตอนเอาเอาที่ผมจำภาพจำความได้นะ ขนลุกมากมาก ผม จับรัศมีได้ เพราะบ้านผมเนี่ยจะมีแคร่แล้วก็ต้นคูนอยู่ข้างบน บ้านผม ฝั่งขวา มันจะมีที่นั่ง หญิงสาวคนนั้นหายไปปุ๊บแต่ผมรู้สึกว่าเขาอะ เหมือน มาอยู่ตรงนี้แล้ว ข้างบ้านผม ผมผมก็ขนลุกมากๆนะครับลุกสุดๆเลย นะครับแต่ เขาไม่ได้มา จ๊ะเอ๋ตรงประตูนะครับ ไม่ได้มาจ๊ะเอ๋ตรงประตู นะครับ และ เหตุการณ์นี้ที่ผมเจอมามันก็เหมือน ผมผมเล่าได้ประมาณเนี้ยเพราะผมเพราะผมก็รู้สึกว่าภาพผมผมตัดไปอ่ะคือ ผมก็ภาพตัดไปอ่ะนะครับไม่ไม่รู้ว่าสลบหรืออะไรไม่ได้สลบเนาะแต่ไม่รู้ว่าก็เข้าไปนอนเข้าไปนอนแต่ จำไม่ได้แต่จำได้ช็อตช็อตประมาณที่ผมเล่าให้นี้นะครับและ <coughs> ประมาณสิบโมงสายๆแล้วป๊าผมเนี่ยกลับมาจากกรุงเทพแล้ว เขาก็มาแจ้งข่าวแม่ผมคุยกันคุยกันปุ๊บ บอกว่าพี่นกแกเนี่ย เสียชีวิตแล้วนะเสียแล้ว จน มาเล่าให้ฟังนะครับ เล่าเล่าให้ฟังว่า เขาเสียยังไงพี่นกแกก็เล่าให้ฟังป๊าผมก็เล่าให้ฟัง ก็คือพี่นกเนี่ยเป็น แฟนของเพื่อนพ่อผมซึ่ง มากินเหล้ากันบ่อย นะครับที่ริมน้ำกินกันบ่อยนะครับกินกันบ่อย นะครับ แต่เขาเนี่ยพี่นกเนี่ยต้องขอย้อนไทม์ไลน์นะครับพี่นกเนี่ยเขาชอบมาหาผมมาเล่นกับผมนะครับคือเข้ามาในบ้าน แล้วก็ชอบแทงลูกแทงพูอะไรเงี้ยปั๊บก็ชอบมาหามาเล่นกับผมอะนะครับ แต่ ในคืนตอนในคืน ในคืน ตอนนั้นนะครับเขาเสียชีวิตมาเนี่ย อ่า พ่อผมเล่าให้ฟัง คือพี่นกเนี่ยแกเลิกงานมา แกเลิกงานมานะครับ แกเลิกงานมา น่าจะกลางคืนนะครับ และ แกก็ขับรถ มอไซค์ขี่รถมอไซค์ปั๊บ แกก็ไป ประสานงานไม่รู้อีท่าไหนนะครับกับรถเทรลเลอร์รถคันใหญ่ๆมอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อนๆลองนึกภาพดูนะมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆ กับรถเทรลเลอร์คันใหญ่ๆบุ้มนะครับชนชนนะครับ เหตุการณ์นั้น พี่นกนะครับ คอขาด คอขาดนะครับแล้วก็ น่าจะเสียชีวิตคาที่แล้วครับแล้วก็ ผมไม่รู้ยังไง พอผมเล่าปุ๊บแล้วก็บอกว่า จะมาเจอตอนจะมาเจอศพเนี่ย เอ่อ ประมาณเช้ามืดเช้ามืดประมาณตีตีสี่หรือตีห้าตีห้าไม่รู้ว่ามืดๆอ่ะเช้ามืดอ่ะ มี อ่า คนไอ้เขาเรียกอะไร คนที่เขากวาดอ่ะพนักงานกวาดอ่ะที่เขากวาดตรงถนนอ่ะกวาดข้างทางเนี่ย เขา มาเห็นว่าหมาเนี่ยแทะอะไร แทะอะไรอยู่ เขาก็ไปดูข้างทางปุ๊บ ก็ เจอศพนะครับก็คือพี่นกนะครับคือคือคือชิ้นส่วนก็คือคอขาดนะครับผมจำประมาณได้ประมาณนี้นะครับก็เลย ก็เลยจำไม่ได้เหมือนกันเพราะผมเนี่ยเขาเรียกอะไร ผมผมเล่าตามที่ผมจำได้นะคือ ผมก็มาพูดให้แม่ผมฟัง ไม่รู้ว่าตอนไหนเหมือนกันแต่ผมมาเล่าให้ฟังว่าผมเจอแบบนี้แบบนี้นะครับแล้วก็ เลยมา ถึงได้แบบโอเค รู้แล้วว่าหญิงสาวและก็เสียงปริศนา แล้วก็ที่ผมเจอเนี่ยไอ้ ลูกกุญลูกแม่กุญแจเนี่ยลอยได้เนี่ย กระทบกับประตูเนี่ย คือคือใคร ก็คือพี่นกแกมาหาเราก็เลยโอเค คือใช่เลยเพราะหญิงสาวคนนั้นน่ะ คือ ผมยาวปะปะปะประมาณปะบ่าแล้วก็ประมาณหน้าม้าไว้หน้าม้านะครับก็คือพี่นกนั่นเองแต่ คืนนั้นที่ผมเจอเนี่ย ผมว่า น่าจะเป็น ความบริสุทธิ์ผมหรือเปล่าบริสุทธิ์ เด็ก นะครับเลยเจอเพราะแกเคยเพราะแกเนี่ยมาหาผมบ่อยมาเล่นนะครับมาเล่นมาหยอกล้อตอนที่มีชีวิตอยู่นะครับ แล้วก็เหมือน เหมือนแกมาตามรอยอะไรเงี้ยเปล่านะครับก็ก็ ก็ถือว่าดีที่ผมเนี่ยไม่เจอเขาเนี่ยมาแบบสภาพที่เขาไปถูกรถรถเทรลเลอร์ชนมานะครับแต่เหตุการณ์นั้นผม ก็น่าจะเป็นรถเทรลเลอร์น่าจะ น่าจะหนีหรืออะไรสักอย่างนะเพราะพอเล่ามาเนี่ยคือ ที่มามาบอกให้ผม ให้ฟังนะครับคือ เจอศพอะประมาณตีสี่ตีห้านะครับแต่เขาเลิกงานเนี่ย คือดึกๆนะครับเพราะเขาทำร้านคาราโอเกะซึ่ง <coughs> ร้านคาราโอเกะ นะครับก็ อยู่แถว อ่า ใครที่ทาใครที่รู้ใครที่อยู่เมืองกาญน่าจะรู้นะครับคือเส้นที่ทางไปโพเลี้ยวนะครับไปทางดิ่งไปทางท่าม่วงนะครับ เป็นโพเลี้ยวปุ๊บตรงไปเนี่ยจะมีไออ่าโรงงานอะไรวะ เอ่อ เหมือนจะโรงงานกระดาษอะสักอย่างอะเออไม่รู้อะ ประมาณนั้นอะแต่เหตุการณ์นั้นมันคือมันนานแล้วอะนะครับ แกถูกรถรถเทรลเลอร์ชนนะครับแกก็ทำคาราร้านคาราโอเกะอยู่ตรงใกล้ๆแถวๆนั้นนะครับใกล้ๆแถวๆนั้น นะครับ ก็ เหตุการณ์นี้นะครับทำให้ผมเนี่ย จำมาถึงณตอนนี้ถึงตอนโตเนี่ยได้ตลอดเลย นะครับแล้วผมก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่ผมเจอมานะให้เพื่อนๆผมฟังในห้องบางทีที่ตอนนั้นวัยประถมเรียนนะครับผมก็เล่าให้ฟังนะครับเหตุการณ์นี้ผมก็จะเล่าได้แบบ ไม่มีผิดเลยเพราะผมได้เพราะผมจำ จำสิ่งที่ผมเจอได้ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับน่ากลัวมากๆสำหรับผมนะแต่ถ้าเพื่อนๆฟังเนี่ยอาจจะแบบมันไม่ปะติดปะต่อเพราะผมเนี่ยจำไทม์ไลน์ผมได้ประมาณนี้แต่สิ่งที่ผมเจอเนี่ยคือวิญญาณของพี่นก นะครับแล้วก็ อ่า มันก็จะมีไอ้นี่ที่เขาที่เขาเคยให้ ที่เขาเคยให้นะครับเขาเคยให้หรือว่าเขา แม่ผมไปหยิบไว้นะครับคืออ่าลูกพลูของพี่นกนะครับแกแกแบบเหมือนแกหยิบมานะครับแกแกหยิบมาจากที่ที่ที่เขาเล่นนะครับแล้วก็เป็นของพี่นก จะจำได้เลยเป็นลูกพลูนะครับ และก็อยู่ในเกะและเวลาตอนที่ผม ผมแบบเล่นซนๆเนี่ยผมไปหยิบผมไปเจอนะโอ้โหขนผมลุกซู่นะเพราะผมรู้ว่าของใครไง คือคือของคนที่พี่นกที่ที่เสียไปแล้ว นะครับ นะครับ ก็วันนี้เพื่อนๆฟังกันแล้วก็รู้สึกว่า อ่าชอบไหมครับเราถ้าเล่าแบบตะกุกตะกักก็ขอโทษด้วยเพราะผมเล่าเนี่ยจากไทม์ไลน์ที่ผมเจอนะครับก็ถ้าใครชอบนะครับก็ ก็เขาว่าอะไร พิมพ์ว่าชอบมากก็ได้นะครับบอกว่าเล่าดีมากๆอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ถ้า ไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ เหตุการณ์เนี้ยอยากเอามาเล่าเอามา เล่าให้ฟังนะครับถือว่า บางคนเนี่ยยังไม่เคยเจอผมว่าอย่าเจอดีกว่า นะครับเพราะผมเนี่ยก็ไม่ได้อยากเจอ นะครับแต่ คือคือเราเรา เราเราว่ามัน มันต้องมีที่มาที่ไปคือถ้าเขามาหาเราเนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไปนะครับเพราะถ้าไม่รู้จักกันเนี่ย <laughs> มันมันมันก็ยากนะที่จะเจอกันมาจากสาเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ผมเนี่ย <coughs> เขาเหมือนเป็นน้าๆแบบทางรู้จักกันคือเป็นแฟนของเพื่อนพ่อผมแล้วก็มาเล่นกับผมใช่ไหมมันต้องมีความสัมพันธ์อะไรกันที่รู้จักกันถึงเขาจะมาหา นะครับก็เลย เชื่อตัวผมเองเนี่ยเชื่อเรื่องวิญญาณเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับแล้วก็ยิ่งเมืองกาญเนี่ยบ้านผมเนี่ย เรื่องผีเรื่องวิญญาณเนี่ย โอ้โห ถ้าให้เล่าเนี่ยก็มีเยอะ นะครับแต่ไม่เคยเจอผมไม่ได้เคยเจอสิ่งที่ผมเจอกับตัวเองเนี่ยผมเจอแค่ นี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ได้เคยเล่าเดี๋ยวผมไว้มาเล่าอีก อี พี หนึ่งเพราะ อันนี้ก็นานแล้วนะครับก็ก็ขอเล่าเป็นแบบเป็น เป็นเป็นทีละ อี พี ดีกว่าทีละคลิปนะครับนะครับนี่ก็เป็นของ อ่าพี่นกนะครับพี่นก ที่มาหาโฟมหก หกสิบสี่นะครับที่มาหาโฟม นะครับผมก็เลยเชื่อเรื่องวิญญาณมากๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรื่องวิญญาณเพราะอยู่ที่เมืองกาญเนี่ยต้องบอกว่าใครๆก็รู้ใช่ไหมว่าเมืองกาญเนี่ยก็ มีอยู่แล้วนะครับทุกที่ก็คือมีวิญญาณแหละแต่แต่ ประวัติ ที่เขามาทำหนังทำหนังแล้วมันเรื่องจริงอ่ะมันคือเรื่องจริงอะครับคืออะไรนะอย่าง สุสานโสเภณีท่าล้อซอยเก้า อะไรเงี้ยนะนะครับ ก็ ก็เขาเขาเขาเปลี่ยนไอ้นั้นออกไปแล้วนะครับ เอาเปลี่ยนปงเปลี่ยนป้ายออกไปแล้วนะครับแต่ถ้าใครรู้จักก็ก็ก็รู้อยู่อ่ะก็ไปหาก็ไปก็ยังมีอยู่นะครับก็ อย่าไปลบหลู่กันนะครับผมก็ของพวกเนี้ยก็เราไม่เห็น นะครับ ก็ใช่ว่า จะไม่มีนะครับคือเราอาจจะอยู่อีกมิติหนึ่งนะครับอีกมิติหนึ่งอีกมิติหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นแต่ถ้าเรา เราอันไหนเราแบบมันมันต้องเจออะไรกันเงี้ยแบบ ไม่รู้ด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งอะทำให้เจอเนี่ยนะครับก็ ก็ ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันใครๆก็ ไม่ได้อยากเจออยู่แล้วนะครับแล้วแต่คนมีเซนส์มีไม่เซนส์นะครับก็แล้วแต่คน <coughs> นะครับ ก็เหตุการณ์นี้นะครับ เรื่องพี่นก นะครับก็ประมาณนี้ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ นะครับก็จะมีนอกเรื่องบ้างนะครับผมก็มาเล่าให้เป็น อ่า ขนลุกขนลุกละกันนะครับ นะครับเพราะสำหรับผมเนี่ยผมเล่าเนี่ยผมก็ขนลุก นะครับขนลุกอยู่แล้วเพราะเราเจอมากับตัวเองนะครับ และ หลังจากนั้นนะครับผมก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลยนะครับเขาก็ไม่ได้มาหานะครับเจอแค่ช่วงผมเจอช็อตนั้นนะที่ผมจำได้นะยัง ยังติดตาผมตลอดนะครับและจำภาพหน้าเขาได้นะครับ <coughs> จำเขาได้นะครับก็เลย นะครับ ขอขออนุญาตแล้วกันมาเล่าที่มาเล่าเหตุการณ์ที่ผมเจอนะครับ นะครับแต่ก็เหตุการณ์นี้ประมาณ ผมประมาณเจ็ด เจ็ด แปด เก้าเนี่ยครับเก้าขวบเนี่ยประมาณเนี้ย ก็ ตอนนี้ยี่สิบสามนะครับก็สิบกว่าปีแล้วนะครับสิบกว่าปีแล้วนะครับที่ที่เหตุการณ์ ตรงนั้นนะครับสิบกว่าปี มากๆแล้ว นะครับก็ เดี๋ยวอีก อี พี หนึ่งนะครับจะเป็น อี พี สุดท้ายนะครับเพราะผมผมผม ผมก็เจอมานะครับก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง นะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอปิดที่ประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับเออประมาณนี้วันที่สิบเก้า สามสิบวิละนะครับก็ใครชอบนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นประสบการณ์ เสียวๆของผมแล้วนะครับว่านั่นนั่นนี่ความลงความรัก แล้วก็เรื่องต่างๆมีสาระอะไรบ้างก็เดี๋ยวเอามาลงในช่องแต่วันนี้นะครับขอแยกเวเป็นเวขนลุกหน่อยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพราะ เพราะเรา จะได้ค่าอัลกอริทึมนะครับ YouTube YouTube มันก็จะได้ดันคลิปให้ยอดวิวจะได้พุ่งๆนะครับทุกคนจะได้เห็นมากๆขึ้นนะครับนะครับก็ ขอตบท้ายนะครับ คิดดีทำดี <coughs> คิดดีทำดี นะครับแล้วก็ ไม่คิดร้ายกับใครนะครับในตอนนี้มีชีวิตอยู่ก็ควรจะ รักกันให้มากๆนะครับในทางครอบครัวที่มีชีวิตอยู่เพื่อนพ้องน้องพี่เอาที่เราแคร์คนที่เรารักนะครับทำชีวิตให้ดีนะครับผม นะครับ เพราะสุดท้ายแล้ว เรา เมื่อเราเนี่ย เสียชีวิตเนี่ยสังขารเราก็ดับสลายสูญสิ้นไป นะครับ มันก็จะเหลือแต่ อะไรอะ ความดีนะครับที่เราต้องเราทำเก็บใส่สะสมไว้นะครับก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ อี พี ขนลุกขนลุกนะครับ ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ